พร้อมนะครับ
ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บ
ฮัลโหล
พี่จดพี่จดไว้แล้วที่ผมไม่ได้จดมัวแต่หมุนใหม่
เออจบ
ไปยืมพี่ลอง
เดี๋ยวค่อยเขียนก็ได้
จากคนคนที่เคยมีใจกันอยู่ เปลี่ยนไปเป็นไม่มีเยื่อใยต่อกัน
นึกเหมือนร้องกอสเปลอ่ะ
อยากลืมลืมทุกสิ่ง ลบล้างเรื่องวันวาน หากเราไม่เห็นกันคงลืมกันได้
เอาลูกคอออกซิเป็นไง
หนักใจ
เล่าเรื่องเฉยๆดิ
ตรงที่ความจำเป็นบางอย่าง กดดันทำให้เราเจอกันต่อไป
นิ่งก่อน
ยิ่งเจอใจยิ่งเจ็บ มันทรมานเกินไป ห่างกันไปให้ไกลมันยังดีกว่า คนที่รักร้างไกลนั้นเจ็บไม่นาน คนไม่รักใกล้กันช้ำใจยิ่งกว่า
ไม่กลัวเสียงเองปล่อยมา
แต่ว่าหนทางทางของคน ไม่มีให้เลือกเท่าไร เจ็บสักเท่าไร ก็ต้องรับมา
โอเค
อีกนาน
ครูเอา play safe ได้ไหมครูไม่อยากให้เสียงพลิก
ครับ
มันจะได้ต่อง่ายๆคือเพลงนี้มันซึ้งไม่ซึ้งอยู่ที่ feel อารมณ์อย่าเขย่ามากคือเขย่าได้แต่ อย่าให้มันสำคัญกว่าตรงอื่นในประโยคอะ นึกออกใช่ไหมพอมันเขย่าเหมือนเมื่อกี้ร้องมาดีๆเขย่าเราก็จะไปอ้าว มันเหมือนเออมันจะตัดความรู้สึกออกไปลงสักครึ่งได้ไหม
เหมือนเหมือนเหมือนตอนอ่านทำนองเสนาะพออ่านทำนองเสนาะเราก็ไม่ได้พูดเอออย่างเงี้ย
ครึ่งนึงเนาะ แล้วพอเสียงเริ่มสูงลอง ลองเบาอีกหน่อย
เนี่ยเล่นเล่นกับไมค์อ่ะมันจะทำให้เออเพราะว่าถ้ายิ่ง
ใจเย็นๆเออ
อย่างนี้ดีกว่าใกล้กว่า
มา
เนี่ยมันเฉียงผิดผิด
เอแฟดอีกแล้วฮะ
เห็นไหม อย่างนี้อ่ะ Green จำไว้จำไว้นะอย่าลืมถ้ามันต่ำก็ยกขึ้นหน่อย
อ่ะลองนะ มันมี verse ให้ skip ไหมคะ ไม่มีหนักใจได้ไหมหนักใจ
หนักใจ
อย่าไปกลัว
ตรงที่ความจำเป็นบางอย่าง
เห็นไหมช่วยได้เยอะไหม
กดดันทำให้เราเจอกันต่อไป
ช่วยได้เยอะไหม
เสียงเหลือเฟือไม่ต้องออกแรงมาก
ยิ่งเจอใจยิ่งเจ็บ
อย่าไปกลัวเสียงไมค์
ชัด
มันทรมานเกินไป ห่างกันไปให้ไกลมันยังดีกว่า คนที่รักร้างไกลนั้นเจ็บไม่นาน คนไม่รั ใกล้กันช้ำใจยิ่งกว่า
พูดพูด
แต่ว่าหนทางทางของคน ไม่มีให้เลือกเท่าไร เจ็บสักเท่าไร ก็ต้องรับมา ยิ่งนานนานเท่าไรมันจึงจะจบ จบไปไปให้ไกลไกลกันสุดตา อยากมีชีวิตใหม่ ไม่ต้องมีเธอมา ต้องเจอกับสายตาเย็นชากันอยู่ เจ็บ
เจ็บปวดเสมอ
เจ็บปวด
Bridge bridge ค่ะ
อ่าโอเคครับ
เห็นไหมไม่ต้องตะโกนเลยเสียง
นะคะ
ตาย
ยัง ตึง
ไม่ส่งเหรอ
มันส่งก่อนไหมครับ
ตึงตึงตึง
อ๋อ เออ อืมอืม
เจ็บปวดเสม
เจ็บเออเออ
เออเนี่ยตึง
อ ที่ต้องเจอกัน
เอาชัดลูก
เอ่ยปากต่อกัน เหมือนคนใหม่
จังหวะช่วยได้หน่อยโยนข้างหน้า
ได้ยินเสียงตัวเองพูดนะพูดชัดขึ้น
จำใจแสดงแกล้งทำกันไป ยังไม่ค่อยเต็มใจยังกับคนไม่เคยรักกัน
เคยรักกัน เราเราชอบคีย์คีย์นี้อ่ะ
อีกนะ
แต่ต้องเอาใกล้อย่างที่ครูแก๊ปบอกแล้วพูดให้คำชัดอ่ะ
ครับ
อันนี้ไม่ต่ำเหมือนคราวที่แล้วใช่ไหมยัง
เสียงคมๆมันจะช่วยทำให้เราพุ่งไปเองอ่ะ
ครับ
มันโดยที่ไม่ต้องดันมันอ่ะถ้าสมมติ
ใช่แล้วครูจะได้ไม่ต้องปรับวิธีร้องเยอะมันจะปรับเอง
เพราะถ้าไกลเราต้องเราจะดันออกมา
ไหวไหวไหมโน้ตตัวอะไรอ่ะ
ได้
ต่ำสุด
เห็นไหมไอ้คนที่รัก
ตา
ไม่ต้องออกแรงเยอะเลย
ไม่เป็นไร
ไมค์มันใกล้ๆใกล้ไปอีกอ่ะ
คนที่รัก คนที่รักรักไกลนั้นเจ็บไม่นาน
เห็นไหมพอไกลปุ๊บเราตะโกนอ่ะ
คนไม่รักอ๋อ
เนี่ยเห็นไหมคนไม่รักพูดรัก
เอาชัดอย่างนี้ได้ไหมอ่ะแต่ไม่ตะโกนมาก
คนไม่รัก
เออ
โน้ตต่ำสุด
ใกล้กันช้ำใจยิ่งกว่า
มันจะเหมือนกึ่ง mix ของเราอ่ะ
ต่ำสุดน่าจะเป็น E
ก็เรียกไมค์เทคนิค
อ่าค่ะ แต่มันจะฟัง firm firm กว่าแล้วมันจะฟังแรงด้วยแล้วมันใกล้ๆอ่ะ เออคีย์นี้ไหวไหมหรือจะเอาต้นฉบับให้เลือก
ไม่รู้ครับ
เพราะต้นฉบับครูรู้สึกลุ้นมากเลยอ่ะต้องดันแง่ๆเลยอ่ะ
อืมเดี๋ยว ไม่แล้วเดี๋ยวเราเราเป็นคนซ้อมเยอะด้วย
ไม่ warm
แบบว่าเป็นเป็นช่วงเป็นช่วงยังห้ามไม่ได้เป็นช่วงยังห้ามไม่ได้ถ้าเป็นช่วงที่ห้ามได้จะจะไม่กลัว
คีย์นี้ถ้าเกิดกลัวมันไม่ต่ำไปนะ
ไม่ตามเล่น
ถ้าร้องรู้สึกต่ำไหมอ่ะร้องร้องขอฟังท่อนแรก
จากคน จาก
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าค้นทำไม จากคนคนที่เคยมีปล่อยปล่อยคนอย่าดันอย่าดัน
เน้นคำไหนอ่ะจากคน คนที่เคยอ่ะ
เออเหมือนเล่าจากคน
จากคน คนที่เคยมีใจกันอยู
เนี่ยเพราะจะตายคีย์อะไรอ่ะ
่
คีย์เดิมครับไอ้คีย์
คีย์เดิมเหรอ A flat
A แปด A
เปลี่ยนไปเป็นไม่มี
ไหมลงมาครึ่งนึง อย่าพักเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปเป็นไม่มีเยื่อใยต่อกัน
ไป เป็น เออแต่เล่าเรื่องอ่ะ
นะ
อารมณ์ใส่
อยากลืมลืมทุกสิ่ง
ชีวิตทุกสิ่ง
ลบล้างเรื่องวันวาน
เหมือนอ่านทำนองสนอ
หากเราไม่เห็นกันคงลืมกันได้
เออเราชอบอันเนี้ย
เลื่อนไปอ่ะหนักใจ ตรงที่ความ
เออไปอยู่นะ
ใจ หนักใจ ตรงที่ความจำเป็นบางอย่าง กดดันทำให้เราเจอกันต่อไป
เอาตรงที่มันจะต่อเหมือนอ่านทำนองสนอ
ยิ่งเจอใจยิ่งเจ็บ
อย่าดึงอย่าดึง
มันทรมานเกินไป ห่างกันไปให้ไกลมันยังดีกว่า
คอรัสด้วย คอรัสคอรัสหน่อย
คนที่
คนที่ร
ต่อักัน
ก รักไกลนั้นเจ็บไม่นา
เปิดเยอะๆอ่านทำนองสนอ
น คนไม่รักใกล้กันช้ำใจยิ่งกว่า
วาง
แต่ว่าหนทางทางของคน
ถ้าแพ้
ไม่มีให้เลือกเท่าไรเจ็บสักเท่าไร
เจ็บสักเท่าไร
ก็ต้องรับมา
อันนี้มันดีกว่าเพราะมันปิดอ่ะมันไม่กระแทกแล้วเปิดอัดลมเข้าไป
นี่เรียกเส้นเสียงเริ่มทำงานอาจจะมีลูกตุ๋ยบ้างแต่ว่าจะขึ้นไปข้างบนเลย
เออ เห็นไหมมันจะเป็นก้อนอ่ะมันแบบมันไม่ใช่แบบ พาพล่าแบบลมเยอะ
เมื่อกี้แรงที่ดีใช่ไหม เหมือนวางอ่ะวางตลอดอ่ะ ดีกว่าจริงเออเมื่อกี้ไม่มีใครอ่านนะกำลังเคราะห์ ตกลง A flat ลงมาครึ่งหนึ่งค่ะ
ๆเหมือน เหมือนอ่านทำนองสนอเหมือนนะ
เพลงของเอ่อเพลงของสูงไม่ยาก
คีย์ A flat ใช่ไหมครับ
เอแฟลต
หรอก A กลายเป็น A flat
A flat ขอบคุณครับ
คีย์เดียวกับน้ำแข็งเลย A flat แต่คนละเพลง
นี่ตรงนี้ มันมีขีดตรงนี้ฮะเรา
เดี๋ยวน้ำแข็งแก่เนี่ย
เอ่อ Green Green ทำกันบ้าน
เนี่ยก็ดูขีดนี้ตรงกันตรงนี้ฮะ อ่าลองลองใส่เองดู
เมโลดี้หรือเนื้ออะไรเงี้ยแรงมันคือ
ขีดนี้ตรงกับขีดนี้
เราจะเริ่มสูงคือปล่อยอะแล้วมันก็จะคลายด้วย
ก็เลย ต้องดังกึกด้วย
แล้วก็คิดซ้ายไปขวาเล่าเรื่อง อย่าอย่า